สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัลยากร ทิพดีมี กัลยากร แปลว่าผู้สร้างสิริมงคล วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องชาดก กาลครั้งหนึ่ง ในกรุงพาราณสี ได้มีการจัดเก็บงานมหรสพสมโภช คนเฝ้าสวนคนหนึ่งเป็นผู้ดูแลอุทยานหลวง อยากไปเที่ยว แต่ห่วงต้นไม้ที่ปลูกไว้จะขาดน้ำ จึงสั่งให้ฝูงลิงที่อาศัยอยู่ในอุทยานหลวงช่วยรดน้ำต้นไม้แทน ลิงจ่าฝูงจึงเรียกประชุมบริวารและมอบหมายให้ฝูงลิงช่วยกันถอนต้นไม้ขึ้นมาดูขึ้นมาดูรากก่อนว่ายาวหรือสั้น แล้วรดน้ำต้นไม้ความยาวของรากจะไม่จะได้ไม่เปลืองน้ำ ลิงทั้งหมดก็ปฏิบัติตามขณะนั้นมีปลัดขิกผู้หนึ่งเดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์จึงเข้าไปสอบถามและได้รู้จึงรำพึงว่า เจ้าลิงช่างโง่เขลาคิดจะทำประโยชน์แต่กลับทำความพินาศเสียหาย แล้วจึงกล่าวตำหนิผู้ดูแลสวนว่าไม่รู้จักว่าผู้ใดควรใช้อย่างไร ขอบคุณค่ะ